แจกเซลเพจฟรีสำหรับใครที่เป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ วันนี้มีดีเอาเซลเพจสวยๆ ขายดีเป็นกระแส มาแจกให้ฟรีๆเลยค่ะ
วันนี้มีดีจะพาทุกคนไปรู้จักกับเซลเพจสุดปังของสินค้าตัวท็อปที่ใครๆก็ต้องมี นั่นก็คือ MizuMi เซรั่มกันแดดนั่นเองค่ะ ในเซลเพจนี้บอกเลยว่าข้อมูลครบเครื่องมากๆค่ะ มีทั้งคลิปวิดีโอสาธิตการใช้ รูปภาพสวยๆ เห็นเนื้อเซรั่มกันชัดๆ พร้อมข้อมูลสินค้าแบบละเอียดสุดๆ อ่านแล้วเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะพี่ๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ แล้วเซลเพจเนี่ยดีกว่าการโพสต์ขายในโซเชียลอย่างเดียวยังไง คำตอบคือดีกว่ามากค่ะ เพราะเซลเพจเปรียบเสมือนหน้าร้านออนไลน์ของเราเลยนะคะ มันรวมทุกอย่างที่ลูกค้าอยากรู้ไว้ในที่เดียว ทำให้ลูกค้าเข้าใจสินค้าได้ลึกซึ้งกว่า แถมยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ของเราดูเป็นมืออาชีพมากๆด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ในหน้าเซลเพจของเรายังมีรีวิวจริงจากลูกค้าที่ใช้ MizuMi เซรั่มกันแดดด้วยค่ะ คะแนนรีวิวก็สูงปรี๊ดแบบนี้ ยิ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าใหม่ๆ ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ และที่ปังไปกว่านั้น มีดีขอบอกเลยว่า เราคือเจ้าแรกที่มีระบบ มีแชทบอทน้องเป็น เอ ไอ พนักงานขายสุดอัจฉริยะ ที่จะคอยตอบทุกคำถามของลูกค้า แถมยังมี skill ปิดการขายขั้นเทพ ช่วยดูแลลูกค้าและทำยอดขายให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เก่งสุดๆไปเลย มาถึงเรื่องการสั่งซื้อกันบ้าง เราเข้าใจลูกค้าสุดๆค่ะ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ในหน้าของเราได้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee หรือ Lazada เพราะเรารู้ว่าแต่ละคนอาจจะมีคูปองส่วนลด หรือสิทธิพิเศษในแอปไม่เหมือนกัน ก็เลือกช็อปในแพลตฟอร์มที่ตัวเองสะดวกได้เลย หรือถ้าพี่ๆมี LINE Shop ก็เอาลิงก์มาใส่ไว้ได้เหมือนกันนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายสำหรับพี่ๆที่เป็นเจ้าของร้าน หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ เราสามารถตั้งค่าให้ลูกค้าสั่งซื้อผ่านหน้าเซลเพจได้โดยตรงเลยค่ะ จะให้โอนเงิน หรือจะเก็บเงินปลายทางก็ได้หมด ข้อดีสุดๆ คืออะไรทราบไหมคะ คือพี่ๆ จะไม่โดนหักค่าธรรมเนียมใดๆเลยค่ะ เพราะลูกค้าชำระเงินให้ร้านโดยตรง แบบนี้กำไรเข้าร้านเต็มๆเลยค่ะ เรายังมีเซลเพจสินค้าขายดีที่ผ่านการคัดสรรแล้ว ให้พี่ๆ ได้คัดลอกไปใช้กันฟรีๆ อีกมากมาย ลองเข้ามาเลือกกันได้เลย หรือถ้าอยากให้น้องมีดีทำเซลเพจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้นะคะ
สมัครเลย แอดไลน์มาที่ แอท mepage หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องไม่ดีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเซลเพจใหม่ๆ ไปใช้กัน บ๊ายบาย